พ่อใหญ่จะเฮ็ดอิหยัง ยามมื้อเช้ามื้อแลง
เฮ็ดกับบักเจียวสองตัวนั่นล่ะ เนี่ย แล้วล่ะครับบัดนี้บ่ไม่ติด
คือตัวดำเอามันนี้อันนี้มันคืออึ่งแท้
กบนี่ล่ะสิอึ้งจังไดนี่แหม
อะไรคืออึ่ง พ่อใหญ่จะเฮ็ดอิหยัง
โอ้ครับพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้ว่า พี่น้องเอาพี่น้องไงพี่น้องเราเอาว่าพี่น้องว่าผม เฮ็ดสาหยังนี่สาปลาหรือสาหยังเนี่ยเอา
คือขุดเลิกแท้พ่อใหญ่เฮ็ดอิหยัง
ห่วย ต้องเลิกดิ วันนี้ก็บอกพี่น้องดูว่า ผมสิเปลี่ยนสาให้ปิด
สาเก่ามันเป็นได้พ่อใหญ่
สาเก่า มันอยู่ใกล้
เฮียน
เฮียนหัวโพดใกล้ผนังโพด เพราะว่าปิดตัวใหญ่แล้วมันเล่นน้ำแห้ง มันสิมุดน้ำเติมน้ำเติมเติม
เทิง น้ำมันขังโดนเนาะพ่อใหญ่ย้านเฮียนเฮา
น้ำมันขังโดนยันมันเหม็นมันบูดเขาต้องเปลี่ยนนี่ครับบัดนี้ จะเปลี่ยนลงไปทางที่ เขาก็เลยขุดว่า ขุดให้มันได้ทีซะเกิน เปลี่ยนเฮานี่เขาเจ้าว่า เลี้ยงบ่ใหญ่ดอกบ่มีหนองมีน้ำพะนะว่าห้วยบ่ใหญ่จังได๋สนุกว่า ผมก็เลยมาทดลองมึงโอ้ยใหญ่ไว้กว่าเลี้ยงอยู่หนองทมพุ่น
จ้ะ
เพราะว่าอยู่นี่มันก็เป็นน้ำตลอด
เสียงฟ้า <laughs> แห้งคักพี่น้องสูบยาไก่บ่ได้เด้อเขาแดงเบิดแล้ว
แต่ว่า ลุงวินเพิ่นว่าอยู่ร้อยเอ็ดตกบักคักเด้บ้านนี่
เด้อ
อยู่บ้านเฮาบ่ตก
มีแต่ลม
<laughs> มีแต่ลม
บัดนี้สิเฮ็ดอิหยังนั่นพ่อใหญ่
เนี่ย
โอ้ หากัน ต้นนกมี่
ห้างมีไงพี่น้องเอ้ยเป็นฟืนซ้ำบาด
บัดนี้เฮาสิต่อน้ำลงหันติพ่อใหญ่
วันนี้ต้องต่อน้ำดิคือว่าเป็ดนี่ มันต้องอยู่กับน้ำดิ
เล่นน้ำดีดี
แม่นบัดนี้เฮาสิต่อน้ำบัด
โอ้นี่ สิติตัดออกมานี่เลยติพ่อใหญ่
แม่นนี่ล่ะเฮาสิเลี้ยงลักษณะแบบว่า นี่ เฮาต้องใส่สามทางดิ นี่มันสิอยู่จังหวะนี้ล่ะนี่
จ้ะ
อยู่จังหวะนี้เพราะน้ำมัน เต็มแล้วเฮาต้อง เป็ดเฮาต้องถมที่หม้องหันเลย บ่ให้ไปใกล้ห้องน้ำบัดนี้เพราะว่าตั้งแต่น้อยนี่ใส่ได้อยู่มันอยู่ได้อยู่เป็ดอ่ะ บัดนี้มันใหญ่แล้วดิ
ใหญ่แล้วใส่น้ำหลาย
ว้ายบ่ได้บ่ได้
บ่ท่วมโตก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นเล่นน้ำดี
เอานะพี่น้องบัดนี้ผมต่อแล้วผมต้องทดลองนี่บัดนี้ ว่ามันดินมันแข็งบดให้น้ำชุ่มจังน้อยผมก็สิ
จ้ะ
จังสิแต่งอีกทีนึงครับ
มาเบิ่งปิดทางพี่พ่อใหญ่ ตัวใหญ่แล้วเด้พี่น้อง
โอ้ พี่ได้ปิด
ไปแห้งโพดไปแล้ว ตัวใหญ่แล้วเด้พี่น้อง พุ่นน่ะ
เอาปีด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 เฮ้ยมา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 
เข้าใกล้บ่ได้ เพิ่นอยากเล่นน้ำ
ลงมา
น้ำร้อนก็บ่เล่นเดะยามเราเปิดน้ำให้เพิ่นไปยืนอยู่หม้องน้ำออกล่ะยืนอยู่หม้องก๊อกน้ำเลยเดะยืนใส่ลาว่าโตใส่ โตออกโตเข้าอยู่หั้นแหล้ว
แค่นี้แหละครับพี่น้องว่า ผมก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนหลายๆเด้อว่าแฟนคลับแฟนเพจของผม ถ้าบ่มีพี่มีน้องจังซี่ผมก็คือ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นแบบนี้บ่ได้
จ้ะ
คือว่าอยู่กับแรงใจของพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ ผมก็จังมีตัวนี้เกิดขึ้นมาได้ก็บ่มีแต่ซ้ำนี้ ทางสวนทางบุญก็มีอยู่ครับผมสิพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่งอีกเพราะว่า
จ้ะ
ผมบ่ลืมบุญคุณพ่อแม่พี่น้องจักผู้ทุกคนเด้อครับหรือว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลทุกผู้ทุกคนว่า ผมอยู่ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ
ญ้อนแฟนคลับซุผู้ซุคนล่ะจ้ะ
ครับแฟนคลับทุกผู้ทุกคนเลยว่า ลูกว่าหลานบ่ว่าผู้ใดบ่ว่าบ้านไกลบ้านไกลบ่ว่าเมียงนอกเมียงนาเด้อครับ
ซี้ล่ะจ้ะยามวันมันก็ลงมาเล่นเล่นแล้วเพิ่นก็ขึ้นมานอนอยู่นี่
นี่ก็ นี่แหละครับเพราะว่า ผมก็เลยคิดว่า ผมหาเป็ดแม่มาเลี้ยงไว้กันนะสนุกว่าบัดเทื่อ พี่น้องหรือว่าแฟนคลับแฟนเพจเฮามาหรือว่า FC เฮามาจังซี่
ก็สิบ่ได้หาแนวอยู่แนวกินยากเนาะพ่อใหญ่เนาะ
บัดเทื่อได้ไข่ได้หยังก็ยามกลับบ้านกลับช่องก็สิพอได้ฝากได้ต้อนกันเด้ครับสนุกว่า
เบิ่ง เบิ่งตัวนั้นเพิ่นนอนอยู่ในหญ้าบานเลยพ่อใหญ่ตัวนั้นนอนอยู่ในหญ้าเฮ็ดคือสิไข่เห็นไหม
เพิ่นมีความสุขหลาย
โอ้
สิ่งของนี่คันเฮาให้ความสุขแก่เขา
เป็นตาถ่ายรูปเอาเทนั้นแหน่พ่อใหญ่
เขาก็มีความสุขกับเฮาเด้อเดี๋ยวสิไปนั่งอยู่พี่เบิ่งเด้อ
เพิ่นสิออกนั่นเพิ่นเลยออก
บ่ออกดอก นี่ครับ ความสุขของผมก็อยู่กับ ปีดนี่แหละครับ
ยามมื้อเช้ามื้อแลงก็สินั่งเบิ่งกันอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
ว่าผมสิ แต่ว่าผมก็ สิบอกพี่บอกน้องได้เด้อผู้ใดว่า เป็ดนี่ เลี้ยงยากแต่ว่าผมเบิ่งแล้วว่าบ่ยาก เลี้ยงง่ายกว่าไก่อีก เพราะว่า เขาเจ้าว่าเลี้ยงเป็ดบ่มีน้ำเป็ดบ่ใหญ่เพิ่นว่า แต่ว่าผมว่าผมมีน้ำอยู่ซั่นว่า <coughs> น้ำอยู่ไสบ่นะเขาเจ้าว่า ไม่ <coughs> น้ำบาดาลผมนี่แหล้วว่าสิไปเปิดแสงใดมันอยู่เพิ่นว่า ผมก็บ่บอกแล้วสิเปิดในต้องใดเนาะ ทำ <coughs> เม็ดผมมาตัวน้อยๆเด้อครับ ตัวซัมโปรตีนนี่ล่ะออกจากไข่เบียเบาะเลย
ตอกปอกไข่ใหม่นี่ล่ะเนาะออกจากเปลือกไข่ใหม่
เลยไปถามเขาเจ้าเบิ่งว่าพ่อ เขาแจ้เสียงซั่นว่า เป็ดตัวจักบาทครับเพิ่นว่าตัวละ30 บาทบ่นะป๊าดตัวนั้นเจ้าของว่า <laughs> ป๊าดเป็ดนี่ก็ตัวแพงนี่เป็ดตัวน้อยนึงซั่นว่า
พ่อใหญ่ปอมไปเปิดน้ำโอ้ออกแล้วออกแล้วพ่อใหญ่
นี่
นี่แหละจ้ะ ก็เปิดน้ำลงให้เต็มนี่แหละจ้ะแล้วเป็ดเพิ่นก็สิมาลงเล่น
โอ้ย มันทนอย่างนี้มันน้ำหลายแท้มันทนเห็นไหม นี่ครับพี่น้องกำลัง โอ้น้ำเลยมันเย็นดีแต่เห็นไหม โอ้ ผมก็ฮ้อนเพราะผมตายแล้ว บัวตะเป็ดละคนคือกัน โอ้
ฮ้อนคักเด้อมื้อนี้ฟ้าร้องไปถึงอยู่
มีแห้งคักสะบาด
ฮ้อนคัก
เนี่ยแหละครับอันนี้บ่ไม่เป็ดผมเด้อครับอันนี้บ่ไม่ไอ้ปีด
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นสิลงให้ง่ายบ่ผู้เพิ่น ท่านสังเกตเติบบ่ได้นี่
น้ำคือบ่ถังแรงให้พ่อใหญ่เฮ็ดจั่งใด
น้ำอยู่กับใดคือใดเฮาใดสักเพิ่นอยู่ซ้ำนี้ตลอดไป
ติ
แต่ว่าบ่ค่อยเราก็บ่แห้งอยู่ซ้ำนี้ตลอดไปเลย
โอ้เอาหมู่ใหญ่มาลงก็สิเล่นดีอยู่เดะเนาะ
พวกหมู่ใหญ่นี่ ยากนะครับเพราะว่าถิ่นกำเนิดเพิ่นอยู่พุ่น
เสื้อสิปรับ ตัวเข้ากันได้
ถิ่นกำเนิดเพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นบ่มาหรอก เนี่ยพี่น้องเฮาเก็บไว้ ถ้าว่า บ่อของเฮานี่บ่ได้ถ่ายน้ำดิ
มันซึมบ่ให้
มันสิซึมหนีของมันเองเพราะว่า มันจังบ่เหม็นบ่กุยบ่คาว
จ้ะ
กบเฮาคือกันเพราะว่าผม บ่ได้ถ่ายน้ำคือกัน ไปพี่น้อง
พาไปเบิ่งกบพ่อใหญ่บัด
เพราะว่าเป็ดเฮาก็ พี่น้องก็เห็นแล้วล่ะ โอ้ใส่เกลือมันนะครับบ่า ไปอ้อมทางพี่
พาไปเบิ่งกบบัดพี่น้อง หมู่นั้นเพิ่นก็กินหญ้าอยู่หั้นนะ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อจ้า โอ้พากันมากินหญ้าอยู่นี่ตั่ว
เอา
หญ้านำหมู่นี้ก็จะว่าแปลนเบิดเพิ่นกินดีหลาย
ผมมาก็ดีคือกัน จะพัดผมเลี้ยงปีดนี่บ่ได้ตัดหญ้าจักเที่ย เขาเจ้าว่าสิมาเจียวผมว่าโอ้ยบ่ให้ดอกซั่นว่า ปีดผมกินอยู่ซั่นว่า
จ้ะนั่นเพิ่นพากันหากินหญ้า
พุ่นน่ะสวดๆอยู่พุ่นน่ะ
คันแดดอ่อนก็ออกมาหาย่างกินหญ้านำหมู่นี้ล่ะจ้ะ
โอ้เบิ่งแล้วก็ ชื่นอกชื่นใจ เฮาเลี้ยงเฮาก็หักเด้ดูแล วันนี้มาเบิ่งเขียดครับเขียดโม่โอ้ยบ่แม่นกบ มาเด้อพี่น้องท่านเห็นเราหัวหันมาเห็นจังน้อยกันยังกินกันนำกัน
จ้ะ อึบโอ้ โอ้ยกบ ซ่อนอยู่ไสแน่น้อเนาะ พู้นอยู่ใต้ไม้ <laughs> ซ่อนอยู่ใต้ไม้ จั่งใดพ่อใหญ่คือยังบ่เห็นจักตัวพ่อใหญ่
โอ้
โอ้นั่นเห็นตัวหนึ่ง
เพิ่นหัง เป็นละแม่ น่ะ โอ้อิ่มตัวนี้เพิ่นอิ่มตัวนี้ เหลือพี่น้อง
ท้องไข่องลองอยู่
เพราะว่าเขาเจ้าเลี้ยงบ่อพลาสติก แต่ผมเลี้ยงบ่อดินธรรมชาติไปเลย
กันนะพ่อใหญ่ไปทางนั้นกันนะ
ไปเนี่ยไปเปิดเบิ่งอยู่นี่เด้อ
อยู่ในเนี่ยอยู่ใต้
แม่นอยู่ในหญ้านี่ เพราะว่าเพิ่นอิ่มแล้ว ในสมุนบ่ออกง่ายดิโอ้
หัวก็รอแผลอยู่
ในสมุนบ่ออกง่ายมันเถอะเพราะว่า
นั่นๆๆ พูนปุ่นกำลังพากันออกไป
แข็งแรงดีขนาดนี้
โอ้หลายแต่ปุ่นน่ะปุ่นน่ะออกไปแล้วออกไปแล้ว
อยู่ใต้
โอ้ตัวใหญ่อยู่ต้นไหม
ใหญ่บ่ใหญ่จังได๋
โอ้บ่ได้เต้นไปแล้ว
โอ้แข็งแรงขนาดนี้
บ้าท้องไข่ยังลึงอยู่
เร็ว ผมว่า ซ้ำมันกับกบธรรมชาติเลย
ในนี่มีบ่ โอ้อยู่ในนี่ก็มีพี่น้องอู้ออกไปแล้วออกไปแล้ว
นี่
แต่พ่อใหญ่ในนี่คือว่ามี
เพราะว่าบ่อเพิ่นกว้าง ว้ายเพิ่นลีดิเปียตั้งแต่อยู่ในใต้ผักบุ้งจ้ะ
โอ้อยู่ใต้ไม้พุ่น พุ่นอยู่ใต้ไม้อยู่ กะละมัง นี่ตัวหนึ่ง
จับไปพี่น้องมึงกัน
จับเบิ่งกันนะพ่อใหญ่พ่อปิ่งไป
ว้าย
พุ่นพุ่น
ปุ๊ดกายปิ้งหมดแล้ว เหี้ย โอ้ตาย <laughs> จับกันบ่ได้บาดนี่
เอาคือปลากบตั้งว่า100ตัวคือบ่เห็นหลายพ่อใหญ่
ห่วยเพิ่นลีดิเหี้ยน้ำมูนี่
โอ้พุ่นตัวนั้นท้องไข่โอ่งโลงอยู่ เออ โอ้พุ่นเต้นขึ้นไปแล้ว
<laughs> อย่าพี่น้องแต่ละตัว มากินเยอะอิ่ม
เพิ่นกินเหยื่ออิ่ม
กินเยอะอิ่ม
มาเบิ่งใกล้ๆ
เพิ่นบ่อยาก
อยู่ใต้ไม้นั่นพ่อใหญ่
เพีย
โอ้คือตัวดำเอามันนี่อันนี้มันคืออึ่งแท้
กบนี่ละที่อึ้งยังไงนี่แม่
มันลายคืออึ่งแท้
<coughs> นั่นน่ะ
โอ้คือ
มันโมเมน
เอามัน
ตัวละมัน
คือเป็นตัวสีจั่งซี้พ่อใหญ่
ตาย ไป หลีน้ำจีดิ ไม่สมบ่เห็นมันมาไงดิเพิ่นนี่ หัวดีแท้ๆดิ
ออกไปเบิดแล้วว่าไง
ดีตัว
โอ้โห
เตียนเขาป้าแล้ว
เต้นออกมาอยู่นำข้าง
เขาป้าแล้วเขาป้าแล้ว ตัวนี้ พูด พูดพี่น้อง
เดี๋ยว
ตัวใหญ่
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
นี่ตัวใหญ่
ในนี่มีบ่
โอ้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 
ในนี่บ่มี พี่พี่ เพีย
ไป พูด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
เพีย
เดี๋ยวมูบดูเพีย
นี่ พี่น้องเห็นมันอุ๊ยไปแล้ว เต้นไปแล้ว
เอาอย่างนี้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
นี่แหละครับเฮาว่า เฮาเฮ็ดหยังขึ้นกันเฮาดูแลทุกสิ่งอย่างนี่ครับ
อุ๊ยไปแล้วพ่อใหญ่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้คือแม่นเพิ่นออกนี่ได้ตินี่แหม
สิลงน้ำบ่ ออกบ่ได้ดอก ไก่ตัวนี้
ไก่ตอดจอด เอากบคือบ่เห็นหลายพ่อใหญ่ บ่นออกหนีเบิดแล้วติ
บ่ยามมื้อคืนยังเห็นหลาย
ติ
ยามนี้เพิ่นลีดิคันเฮาลงกวนยังบ่ค่อยเห็นซ้ำดิ
พุ่นอยู่ใต้กอหญ้า
คือบ่อกบเฮานี่เฮาบ่แค่ร้อยเดียวนี่เขาเจ้าสิบ่น้อยๆนึงดิ อันนี้บ่นี่มันตกไป 3-4 พันหมดนี่บ่ซ้ำนี่ จังเขาเจ้าปล่อยเบิ่งแล้ว <coughs> อย่าหมุนอยู่นำหมู่นี่ อย่าตัวกบตัวนี้อย่า
โอ้โอ้พุ่นพุ่นพุ่นไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว โอ้
ไปแล้ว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 
พอไปครับพี่น้องมานี่ก็พอกันจะกวนมันดอก
ไปแล้ว เอา ฝากพี่ฝากน้องติพ่อใหญ่บัด
จ้ะ ตรงนี้ล่ะ ใส่คุกมึงจะบากัน โอ้ย ตายตื่น จ้ะ ยำอยู่นี่พี่ โอ้มันนี่ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กบเบิ่งเขียดเบิ่งหมองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮาพี่น้องเอ้ย ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับทุกผู้ทุกคนผู้ว่าเขาเจ้าผู้กดไลค์กดแชร์กดหยังให้กะ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับการเฮาเลี้ยงกบเลี้ยงหยังนี่ผมก็เลี้ยงบ่คือหมู่ดอก ผู้เขาเจ้าก็ลางคนเขาเจ้าก็เอาพลาสติกปูแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
แต่ของผมบ่ปูดิบัดนี้
เลี้ยงบ่อดินธรรมชาติจ้ะ
ผมคือให้เป็นธรรมชาติไปเลยน้ำก็ ส่วนมากยามคืนผมสิบ่ให้เด้ผมบ่ให้น้ำเด้
เอา
ผมสิให้น้ำเบิดไปเลย
อืม
คือผมสูบมาใส่ให้ทีเดียวเบิดก็คือเบิดไปฮอดยามมื้อเช้าปุ๊บ ผมยังใส่น้ำไหมให้น้ำแล้วเฮาก็ ให้อาหารการกินของแก เพิ่นก็อยู่อุดมสมบูรณ์ของมันสิล่ะเบิ่งแล้วว่า มันซ้ำกบธรรมชาติเลยมันเต้นแฮง
จ้ะ
เร็วเก่งปกติแล้วคันบ่น้อยๆแคบๆนี่กบสิบ่ค่อยมีกำลัง นี่ครับสีก็ดีเพราะมันเป็นดินธรรมชาติ เขาเจ้าว่ามันเป็นดำดันผาแหล่ผาหยังดังแดงดังหยังนี่บ่มีจักโตเลยครับผม
ว่าดังมันบาดแล้วเวลาเอาไปขายคนบ่เอาว่าซั้นว่า
บ่มีบาทจักโตเลยอยู่นี่นะ
จ้ะ มันบ่กว้างบัดนี้มันบ่ได้เต้นต่ำเนาะพ่อใหญ่บ่ได้เต้นต่ำจ้ะ
เท่าว่า เพิ่นจะอยู่
หัวซองอยู่ข้างล่างอยู่
แต่อยู่น้ำฟังเพิ่นก็พอแห้งแล้ว
พู้นไปแล้วไปแล้วพู้นบักหลายเลยพู้น
ยามมันคืนจังเห็นคักยามนี้เพิ่นก็อยากซ่อนตัวแน่น้อยเนาะพุ่นน่ะ
มันร้อน มันร้อนเพิ่นหลบบัดนี้แดดบัดนี้กำลังอ่อน
โอ้ เมื่อเขาอ้อมกบสู้พี่น้องกินซะเป็นอย่างอื่นไหม
อากาศเย็นเย็น ปิ้งเอาตัก
เอา
ออมใส่ผักใส่
สิบ่เรียกตนกันแต่เลี้ยงไปเลี้ยงมาคือกินกันบาดนี้
จั่งว่า
<laughs> มันก็เป็นของธรรมชาติหรอกครับ
ผักไส้ก็กำลังงาม
มันก็
ให้ตัว
เป็นอาหารอยู่แล้วล่ะเฮาก็เลี้ยงไปน้ำกินไปน้ำเฮาก็คือจังเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นล่ะ
ตัวใหญ่กว่านี้ก่อนเถาะพ่อใหญ่
มันก็บ่ผิดกัน ใหญ่กว่านี้ก่อนก็ได้ มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับก็ตะเวนค่อยค่ำลงมาแล้วแม่ท้องมึงก็สิได้กลับบ้านกลับซองไปหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่พี่น้องนะ เพิ่นน่ะเบิ่งเพิ่นกำลังออกมา
เพิ่นอยู่เพิ่นนั่นละ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเต้นไปก็ย่องก็แย่งไปพุ่น